คำศัพท์เกาหลีน่ารู้ในการสอบ EPS-TOPIK วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์คำถามส่วนใหญ่ที่จะเห็นในประโยคข้อสอบ EPS กันนะ มาเริ่มที่ตัวแรก เนาะมีตัวมอ มูออดมอลหรือว่ามูออซึพวกนี้ก็คือตัวเดียวกันหมดนั่นแหละเนาะแล้วแต่ว่าเขียนแบบไหนแค่นั้นเอง ในส่วนสีตัวนี้เนี่ยจะแปลว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมาลองยกตัวอย่าง เช่น 지금 뭐หรือว่า무엇을เนี่ยแล้วก็하고 있습니까ตอนนี้กำลังทำอะไร ตัว verb คือ 하다เนี่ยแหละ แล้วเขาก็มีการถามข้างหน้าว่า무엇ซึ่งเป็นส่วนของกรรม하다เป็นการกระทำตัวกรรมคือ무엇ก็คือทำอะไรแบบนี้ อันนี้คือคำถาม เราก็ต้องเลือกหาคำตอบที่เป็นการกระทำในการตอบในส่วนนี้ได้เนาะ ตัวที่2คือ 왜แปลว่าทำไมเนาะในส่วนนี้เนี่ยอย่างที่เห็นเลยว่าถามในเรื่องของเหตุและผล ฉะนั้นตัวคำตอบเราก็ต้องเลือกเป็นตัวเหตุและผลลัพธ์ของมันเนาะ เช่น 왜 한국어를 공부해요 ทำไมถึงเรียนภาษาเกาหลี ถ้าคำถามถามมาแบบนี้ เราก็ต้องเลือกคำตอบที่เป็นเหตุและผลให้มันคล้องจองกัน ก็อาจจะเพราะ อยากไปเกาหลีอยากไปทำงานก็เลยได้ไปเรียนเกาหลีแบบนี้นะ ต่อมาที่ตัวที่3คือนูกูแปลว่าใคร อย่างเช่นนูกูริมานัสโซโย ไปเจอใครมา ในส่วนนูกูตรงเนี้ยก็จะอยู่ในส่วนของกรรมเนาะแล้วก็ที่จริงมันจะมีอีกคำหนึ่งคือนูกาด้วย อันนั้นก็แปลว่าใครถูกไหมแต่ว่า นูกาเนี่ยจะเป็นคำถามใครในส่วนของประธาน เช่น 누가 전화했어요นี่คือแปลว่าใครอะโทรศัพท์อยู่นะหรือว่าแบบใครกำลังโทรออกอยู่ตอนนี้หรือคุยโทรศัพท์อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอยู่เนาะ ส่วนถ้าเป็น누구를 전화했어요อันนี้คือโทรหาใคร แบบนี้ ในส่วนนูกูก็จะเป็นกรรมและมันก็เลยแยกตำแหน่งกัน ตัวที่4 어떻게แปลว่าอย่างไร ส่วนใหญ่ตัวนี้เนี่ยก็จะตามต่อมาด้วยตัวของ verb หรือว่าคำกริยาเนาะอย่างเช่น 이것은 어떻게 해요ก็จะแปลว่าอันนี้มันต้องทำยังไงเนาะหรือเราจะเปลี่ยน 어떻게 먹어요อันนี้มันกินยังไง ฉะนั้นส่วนใหญ่ตัวนี้ก็จะตามด้วยพวก verb ว่าไอตัว verb นั้นอ่ะมันกระทำอย่างไรดีนะ ตัวที่5คือ 어떤 ก็คือแปลว่าอันไหนหรือว่าแบบไหนนั่นเอง ก็ถามเจาะรายละเอียดตัวของคำนามมากขึ้นเนาะอย่างเช่น 어떤 것을 좋아합니까อันนี้เขาถามว่าชอบแบบไหนหรือว่าชอบอันไหน เราก็อาจจะเลือกตอบเป็นแบบชอบสีแบบนั้นชอบรูปร่างลักษณะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย นะเราต้องเลือกตอบประมาณนี้ ส่วนถัดไปคือตัวที่6 언제แปลว่าเมื่อไหร่หรือว่าตอนไหนเนาะในส่วนนี้เนี่ยก็จะถามถึงช่วงเวลาหรือวันที่ตัวอย่างประโยคก็คือ 언제 태국에 왔어요 มาที่ไทยเมื่อไหร่หรือว่าตอนไหน ตัวคำตอบเราก็อาจจะตอบเป็นเรื่องของวันที่เวลาช่วงเวลาอะไรแบบนี้นะ ตัวที่ 7 คือตัว몇 몇ก็จะตามด้วยคำนามได้บ้างเนาะแปลว่าจุดๆเท่าไหร่อะไรอย่างนี้กี่อันอย่างเงี้ยนะเราก็จะตามเหมือนตัวของ몇เนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องตามด้วยตัวของลักษณะนามเนาะอย่างเช่น가방을 몇 개 샀어요อันนี้คือซื้อกระเป๋าตัว몇 개ก็คือกี่อันแบบนี้หรือว่ากี่ชิ้นกี่ใบแบบนี้เนาะตัวของแกคือลักษณะนามแปลว่าชิ้นอันตัวใบอะไรอย่างนี้เพราะว่าตัวแกคือลักษณะนามที่เป็นตัวที่ใช้กับอะไรก็ได้เนาะก็จะแปลงเข้าไปแล้วก็เป็นความหมายของลักษณะนามตัวนั้นเลยนะ ตัวที่ 8 คืออดีแปลว่าที่ไหน ที่ไหนอันนี้ถามเรื่องของสถานที่เนาะก็ต้องมาตอบว่าลักษณะการกระทำแบบนี้เนี่ยควรจะตอบลักษณะตัวของสถานที่แบบไหนเนาะถึงจะสอดคล้องกัน อย่างเช่น어디에서 살아요แบบนี้อาศัยอยู่ที่ไหนเราก็ต้องเลือกตอบก็อาจจะเป็นแบบ태국에서 살아요ก็อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ แล้วก็ตัวที่ 9 บวกกับตัวที่ 10 ไปเลยนะตัวนี้얼마หรือว่า얼마나นะตัว얼마ก่อนตัว얼마คือเอาไว้ถามเรื่องของราคาเนาะแบบ얼마예요 이 옷은 얼마예요เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น얼마나เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นถามเรื่องของ ปริมาณ เรื่องของเวลาเป็นระยะเวลาประมาณนี้อย่างเช่น 태국에서 한국까지 얼마나 걸립니까ถ้าเป็น얼마나แบบนี้คือเขาถามว่า จากประเทศไทยถึงเกาหลีเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ตัว얼마나ก็ค่อนข้างต่างจาก얼마ตรงนี้เนาะเราก็จำหลักๆไว้ว่าตัว얼마เฉยๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการถามราคาซะมากกว่าแล้วก็ตัว얼마나จะเป็นถามเรื่องของระยะเวลาหรือ ช่วงของปริมาณหนึ่งประมาณนี้เนาะคร่าวๆ สรุปแล้วคือถ้าเราลองฟังจากเทปนี้แล้วเนี่ยลองเอาคำศัพท์คำถามพวกนี้ไปดูในประโยคดูว่าเราเจอคำพวกนี้อยู่ในนั้นบ้างไหมเนาะถ้าเราเจอมูออดตรงนี้คืออะไรและเจอเวถามเรื่องของเหตุและผลทำไมอะไรแบบเนี้ยเราก็จะจับทางตัวของคำตอบได้มากขึ้นเนาะฉะนั้นอย่าลืมเช็คตัวประโยคคำถามดีๆเราจะได้เลือกคำตอบได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องเนาะ ถ้ามีคำถามตรงไหนสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนเข้าไปตอบนู่นนี่นั่นหรือว่าอยากได้คำตอบแบบรวดเร็วก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรหรือ LINE หรือ Face หรืออื่นๆที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยเนาะก็ติดต่อมาได้หรืออยากจะสมัครเรียนมาได้ที่โรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียชลบุรีเนาะแล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันที่โรงเรียนเนาะ โอเควันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้ก็ลาไปก่อนนะอันยอง